สวัสดีครับท่านสมาชิกท่อประหยัดน้ำมันครับ วันนี้คุณพงษ์มาไกลจากเชียงใหม่ ไม่ได้เอารถมาติดแต่ว่ามาธุระแถวนี้เนาะแล้วก็เอารถมาให้เช็คมาเช็คระบบดู หลังจากติดไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราถามคุณพงษ์ว่า มันเป็นอย่างไรบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ
หลังจากติดระบบท่อประหยัดน้ำมันพลังน้ำ H1 Engine ไปแล้ว 1 ได้ผลจริงไหม 2 ได้ผลประมาณไหนครับ
คือติดไปแล้วได้ผลดีมากเลยครับ ประหยัดน้ำมันมากเลย นะขับไปก็สบายใจ <laughs> น้ำมันนี่ประหยัดมากๆครับ ได้ผลดีจริงๆครับ ผมใช้มาขับมาตั้งแต่ฝาง มาถึงเชียงมาถึงที่ลำปาง นะก็ประหยัดน้ำมันมาก ได้ประมาณผมได้ประมาณอยู่ ที่ดูเกณฑ์น้ำมันนะ ได้อยู่1 กิโลได้อยู่ตั้ง ยี่
น้ำมัน 1 ลิตรใช่
1 ลิตรได้ 20 กิโล
ไหม ได้ 20 กิโล
บางทีก็ถ้าวิ่งช้าๆอย่างผมบางทีก็ได้ต้อง20 กว่ากิโลนะ23ถึง25นะ
ครับความข้องใจอย่างหนึ่งของคนที่มาติดพลังงานแบบนี้มันเป็นของใหม่
ได้เยอะ ครับ
ที่บอกว่ารถใช้น้ำหรือว่าเอาน้ำไปใช้ร่วมกับน้ำมันเนี่ย
อืม อืม
เจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างแล้วกลัวไหมครับ
ผมก็ไม่รู้สึกกลัวนะ เพราะว่าใช้แล้ว มันมีอยู่ครั้งผมตั้งผิด <laughs> น้ำมันเยอะมั้งเลยมันเลยดับเครื่องดับ
ครับ
แต่ผมก็รู้ว่าผมคงทำผิดก็เลยมาทำใหม่ทีนี้วิ่งได้ดีเลย
ครับ ครับ
วิ่งได้ดีมากครับ
แต่ตั้งแต่นั้นมาพอเข้าใจระบบแล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไร
ไม่เจอปัญหาเลย
ครับ
แต่มีปัญหาอย่างที่ว่านั่นแหละที่ว่าผมขับไปแล้วมันขึ้นแล้วลงขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
เนี่ยที่ว่าที่พี่บอกแล้วผมก็เลยให้ช่างได้บอกไว้ว่า มันเกี่ยวกับที่เรา น้ำมันไปขัง
ครับ
ทีนี้ก็รู้วิธีละ
ครับผมก็คือปัญหาที่พี่พงษ์พูดเมื่อกี้เผื่อท่านที่ติดตั้งท่อระบบนี้ไปเนาะแล้วก็ยังไม่เคยเจอปัญหาถ้าท่านใดเจอปัญหาว่าระบบมันทำงานปกติแต่ว่าอุณหภูมิขึ้น
ทีนี้ก็รู้วิธี ครับ อืม
เป็นบางช่วงแล้วมันก็ตกลงมาแล้ววิ่งไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ก็คืออาการน้ำไปดักท่อก๊าซนะครับอาการแบบนี้ไม่ยากเลยก็คือแค่ปิดระบบของเราซะโดยการบิดวอลลุ่มนะฮะของเรามีวิธีปิดข้างในอยู่แล้วที่แนะนำสมาชิกไป
อืม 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 ครับ
ก็บิดวอลลุ่มไปที่ 000 แล้ววิ่งไปประมาณ 40-60 โล
อืม
ให้น้ำในท่อมันแห้งเลย
ครับ
แล้วเราก็เปิดระบบเราเข้าเติมน้ำเข้าไปใหม่ก็จะวิ่งได้เหมือนเดิมปกตินะครับครับต้องขอบคุณคุณพงษ์มากที่มาใช้บริการครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผมครับครับผม ครับ